Ashley! Look at me!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่ากับผมพลอาสาอิทธิพัฒน์อินทโชติสังกัดกองพันทหารสารวัตรสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยตำแหน่งพลสารวัตรครับ
ค่ะอยากทราบนะคะว่าที่พี่เป็นสหพี่ปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างคะ
อ่า ตอนนี้ผมปฏิบัติหน้าที่ชุดปฏิบัติการสองศูนย์ครับอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกที่จะมาเป็นสหคะ
ผมมีความภาคภูมิใจ พ่อของกระผมได้เป็นสารวัตรทหารครับผมเห็นพ่อมาตั้งแต่เด็ก ผมมีพ่อเป็นไอดอลครับและอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติครับ
แล้วพี่รู้สึกว่าภูมิใจไหมคะที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้
ภูมิใจครับผมมีความภาคภูมิใจในอาชีพรับราชการครับ
แล้วสวัสดิการที่พี่ได้รับจากการที่พี่มาเป็นสหทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้นทางด้านไหนบ้าง
ดีขึ้นในทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาคือมีผู้บังคับบัญชาเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาครับ แล้วมีแนวทางให้ไปเรียนต่อหลักสูตรต่างๆครับ
แล้วก็ในเรื่องของอาคารสวัสดิการบ้านพักอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ารักษาพยาบาลใดๆ
ใช่ครับทุกอย่างเบิกได้หมดครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ